ซื้อหรือยังครับซิก
เรียบร้อยครับ
ซื้อหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ากดซื้อซื้อวอลมาแล้วใช่ไหม
ซื้อแล้วครับซื้อแล้ว
กด เอฟ เจ็ด ครับแล้วก็ กด F เจ็ด จะคือการเปิดบอลนะแล้วก็ให้กด E เลยครับ บอลตำรวจจะอยู่
ไม่เห็นเปิดขึ้นมาเลยวะ เรียบร้อยครับเข้ามาแล้ว
โอเคครับถ้าเสียงวอลดังเกินไปกด เอฟ แปด นะครับแล้วก็พิมพ์ VOL เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยตัวเลขเลยครับ ถ้าเสียงวอลมันดังเกินไปนะ
โอเคครับ
ขวาหลังแตกครับ
ชิป G นะชิป G นะจำไว้
หน้าแตก
G นะจำไว้จำไว้จำไว้แชทแชทแชทไอสัตว์ ชิป G นะเว้ย ฟังกู
ผมดักหน้าร้าน
อืม
ดักแล้ว
เหินตึงตรึงเหินตึงตรึง skill การขับรถเราต้องมีนะเนี่ยเป็นตำรวจเนี่ย
ยิงโดนแล้ว
ปูน
ลงท่อน้ำ เหินซ้ำด้วย ไอ้น้ำถอยหลังนี่เราต้องกดไหมครับหรือว่ามัน มา
กดครับกดกดกด หลังซ้ายแตกนะ
หลังขวาครับ
เหลือหน้าขวาเราเดียว แตกหมดแล้ว
โอ้ยกูกูไม่ได้ยิง มีล้อเดียว
อ่าลงไปลงไปจับเลยครับ ชิปจีนะชิปจี
ชิป
จีเลยครับ
ชิปจี
อ่าฮะแล้วก็ นำพาผู้เล่นเลย
ขออนุญาตนะครับ
ครับ อ่าฮะแล้วก็ บอกชื่อตัวเองครับกับยศก่อนที่จะขอบคุณตัวครับ
ผมนักเรียนตำรวจทิกรีวินขออนุญาตค้นตัวนะครับ อืม
ตัวเขามีของไหมครับ
ไม่มีครับผมไม่เห็น
อ่า จ่าเบนจามินขออนุญาตค้นตัวนะครับ
รถรถรถวาร์ปป่ะพี่รถเขาวาร์ปป่ะ
ไม่วาร์ปอยู่วาร์ปอยู่
ก็ปล่อยปล่อยนี่ได้ไหมปล่อย
พี่มันวาร์ปวาร์ปแล้วก็หายไปเลย
ไม่มีครับในตัวเขาไม่มีหรอ หรือว่ามีผมมองไม่เห็น
อ่าใช่ไม่มีไม่มี เอ๊ะทำคดีเลยครับ ถ้าไม่มีเขาจะโดนเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะ ข้อที่สิบครับ แล้วก็
โดดด้วย
แจ้งข้อหาเขาด้วยว่าเขาโดนอะไรแล้วก็ค่อยค่อยเจลเขา
ไม่ใช่นะครับพี่ชายจะโดนคดีเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับค่าปรับ สองพัน บาทสิบนาทีนะครับ
โอเคครับ
จิ๊บขออนุญาตเจียวนะครับ
รับเบาะเลยครับผม
แล้วก็กดเลขที่บนหัวเขาเลยครับ
จิ๊บ
อ่าอย่างนั้น
โอ้ my god ตำรวจฝึกหัด
เหลือเวลาอีกห้านาทีถึงเวลาลบรถแล้วกรุณาขึ้นรถด้วยค่ะ
โอ้ตำรวจแสนเข็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ตำรวจซิกเฮียพารถเรียบร้อยเรียบร้อยครับโชว์ความแม่นหน่อยเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยวคันนี้แรงโอ้ยคันนี้แรงจัด
หน้ากระดาษแดงนะ
หน้าขวา
หน้าแดงเลย เออาร์ศูนย์ห้าศูนย์ดำเมื่อกี้
เมื่อกี้ผม
เลี้ยวขวาไปทางหน้ารับปืน
โถ่ดูผลงานไม่ออกเลยวะ
ซ้ายแต่เวลาขึ้นไฮเวย์ เดินลงสไปเดอร์ไปหลังหลังหลังน้ำ
นี่ที่อยากเสียแรง
ตัวเรารถไฟเรารถไฟเรากันเนาะ
เดวิดปูนสาม
เอาเอาโมงเฮ้ยเขาชนเองนะเขาชนเอง
ทางขวาใช่ไหม
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตามไปตามไปตามไปซ้ายแตกไปแล้วเลี้ยวขวา
โอ้ยเชี่ยตาดีจัดเมื่อกี้ผมเห็นเขาขึ้นซ้ายหน้านั้นอ่ะผมไม่เห็นมาตรงนี้เส้นแรงจัด
ตรงยาวเลย
ถ้าผมได้คนเดียวหลุดไปแล้วนะเมื่อกี้
เฮ้ยตรงเหิน
ไปทางไหนวะ
เขาไปไหนแล้วเห็นไหม
รถไม่มีนะ
มองมองไม่ทันแล้วไม่ซ้ายก็ขวาเมื่อกี้
ครับ
วันนี้มันมีเคสอุ้มไม่ใช่เหรอครับเขายังไม่อุ้มมันเหรอ
ใช่ครับ
นับอันนี้นับใหม่ได้ไหมครับเมื่อกี้ผม
หึ
นับใหม่ได้ไหมครับเมื่อกี้ผมไม่อยู่
อ้าว อันนี้ผมนับใหม่ให้ไม่ได้เพราะเมื่อกี้ผมนับไปแล้ว
ผมเอายางคืนได้ไหมนี่หรือไม่ได้แล้ว
ได้หนีห้าวีครับ
ผมซ่อมได้ไหมครับ หรือไม่ได้
ซ่อมไม่ได้ครับซ่อมไม่ได้เพราะ
เพราะว่าอะไรครับเมื่อกี้ขอใหม่อีกทีครับ
เพราะว่าพี่ชายไม่อยู่เองนะครับนี่ผมช่วยไม่ได้เลย
มันมีเคสผู้หญิงจกพี่แต่ที่ลงมาเป็นผู้ชาย
อยู่ดีๆก็จะเหม่อ
ยิ้มครับเปิดล่าสุดครับ
เหลือแค่หน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมถ้าเขาจก ไม่มี ดูแล้วไม่มีไหม
แต่นั่นตัวผู้หญิงอะ
ไม่โดน
แล้วพี่ที่นี่มันที่แอบเยอะนะ
งั้นขึ้นไปดูข้างบนใหม่ ข้างบนยังไม่ไปดูข้างในสุด
คือล้อหลังมันแตกหมดเว้ยมันสะบัด
หรือคนนั้นเขาเล่นตัวผู้หญิงวะจะเป็นผมเหมือนผู้ชาย
ยิงยากจัดเลย
ไม่มี
เดี๋ยว
ข้างบนอีกข้างบน
เดี๋ยวจะมีเคสอุ้มเหรอครับ
มี
ใช่ครับ
มีป่ะไม่มีใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวจบเคสนี้ผมมือสักแป๊บนึงได้ไหมผมจะไปกินข้าว
กี้ก็ผู้หญิงก็หลับกันนะ
เฮ้ยสวย
กูจะบ้า โอ้โหมันมาเยาะเย้ยด้วยนะดูสิ ดูสิหน้าคือมันมาเยาะเย้ยด้วยนะ โอ้ my god อ่าดูสิ หน้าเม้มจัดเลยตัวเนี้ย <laughs> คนช่วยเยอะจัดเลยเนาะ
เขาเขาเขาเหินเข้าสภา
เนี่ยมันยังเจออยู่
ครับอยู่ในสภา รอดักทางหน้าสภาก็ได้
สองคัน
หลังหน้าสภา
นั่นแหละครับประเด็นเลย
ตรงยาวไปเส้นป๊อปคันนึงแล้วก็โรงพยาบาลบ้าน
สภานะอยู่หน้าสภา
ที่เรียวเหรอที่เรียวเจอเคสเหรอ
บอกไว้บอกไว้
ครับเคสผ่านหน้าสนไปที่เรียวกำลังไป
เขาเขาวาร์ปเขาวาร์ปไปอยู่ทางด้านหน้าสภา เขาเขา on foot นะเขา on foot อยู่ในสภาเลย
ในสภา
ในสภาพี่ในสภา
เอาเขา on foot อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เขา on foot อยู่ในสภา
ออกนะ
คนเห็นคนเห็น
ตอนเราเข้าไปเลย
ยิงกินเขายิงเลย
นะเขาต้องวิ่งออกเรารอดักด้านหน้าเขาต้องวิ่งออกสภาไล่
สปอร์ตจุดหน่อยกองกำลังตามยี่สิบสองยี่สิบสี่เหรอ
จับจับจับ
เขาปล่อยศพเขาปล่อยศพเขาปล่อยศพ
อยู่นะขอตามอยู่นะไม่เห็นนะ
ยี่สิบห่อยัด
เอ้าเฮียไม่มีกระสุน โอ้ยหยิบลูกซองอย่างเท่ ไม่เติมกระสุนล่ะ วะ ถือ taser ดีกว่า มีลูกซองไม่มีกระสุน
วันนี้เขาไปไหนอ่ะ
เขาอุ้มไปข้างหน้าแล้ว
อุ้มไปข้างหน้า ไป ข้างนอก
ชีวิตหมูกะหล่อเลยเมื่อกี้คว้าลูกซอง
มาขึ้นแล้วมาขึ้นแล้วเดี๋ยวมามีพาไปนู่น
ลืมเติมกระสุน ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย
ตอนนี้อยู่หน้าร้านแดง
service เยอะมากสองเจอสองเคสนะเลี้ยงสัตว์
เคสนะเลี้ยงสัตว์
เจอสองเคสนะคุณยาครับกำลังไปหน้าวิบากครับ ท่านรวมไหม
เขาลงเหรอ
สองห้า
ครับ
ไม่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 
หน้าวิบากครับ
ไปทางเข้าหมูไปทางเข้าหมูไปทำไมเยอะมากเข้าหมู เข้าหมูแล้ว
service นี่ตัดเราตัดล้อได้เลยใช่ไหมครับ
มาสองคัน
ได้หมดครับ service ตัดได้หมดเลย
คือขี่เข้าใกล้ใกล้รถอุ้มนี่คือยิงเลยนะ
นะครับตอนนี้กำลังวนกลับไปทาง service นะ อยู่เส้นดำเลยครับกำลัง
เสียแล้วรถเพื่อนรถตำรวจ
อยู่หน้าอุโมงค์ใหม่เข้าอุโมงค์ใหม่ไปแล้วครับ
ดักหน้าแลขวาอุโมงค์ใหม่
ตรงยาวเลยนะ
ขอร้านคนคนครับดักนะ
ยาวเลยอ่าดักอุโมงค์ร้านบนให้หน่อยครับผม น่าจะออกทางแลนขาวนะอุโมงค์แลนขาว
โดนล้อหลัง
ไปเลย
เซอร์วิสไม่ใช่ครับอันนี้ผม
อุโมงค์ร้านบนครับน่าตอนนี้กำลังไป
อุโมงค์ร้านบน
เข้าไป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 เข้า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 
ถ้าเรือล่างไม่เจอพี่
เดี๋ยวหักขวาครับตรงยาวห้าสิบดำครับส่วนมากคนเลยหักขวา
เอาเพื่อนออกเอาเพื่อนออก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 
ตรงยาวนะครับไปทางเวทีเล็กเลยหน้าเวทีเล็กตรงยาวหน้าเวทีเล็กครับตอนนี้
อ้าวไม่ได้เท่ไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรเลยโอ้โหความเท่อยู่ตรงไหนกี่โมงขอร้องให้กูเท่บ้างเถอะ
แล้วเมื่อกี้คนคนอุ้มคือหลุดไปหรอ
หอดูดาวครับ ตรงยาวออกเลย
ใช่ปะ
เถินไกลนะครับ
โอเค
ขอสภานะข้างหน้าขอโนเนมครับไอ้ไปนะลงจะลงโซนบ้านคนรวยน้ำเก้านะครับ
ไปดูได้ไหมขึ้นไปดูเลยอ่ะ
ออกจากพื้นที่ได้ไหมครับ
ศพแล้วครับผมลงมาจากข้างหลัง
ไม่เราปล่อยเขาไปไหน
เขาแทงตลอดด้วยนะ คนที่ใส่หมวกสีขาวอะ
ครับจับตายเลย
ตายยิงซ้ำคนเดียวอย่า ตีซ้ำคนเดียวออกมา คนเดียวเฮ้ยให้ให้ให้กระบองเล่นให้กระบองเล่น
หมดแล้วเมื่อกี้โหรถเต็มเลยอะ
ฮัลโหลผู้ชายครับ
เคสเพื่อนอยู่ข้างนอกแต่ไม่
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเคสหรืออะไร
นี่เป็นคนโดนห่อครับ
คนโดนห่อใช่ไหมผู้ชายผมฝากหน่อยได้ไหมครับ ได้ยินไหมครับฮัลโหลฮัลโหลไม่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 ฮัลโหลคุณผู้ชายแก๊งชมพูครับได้ยินไหมผมฝากหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าเมื่อกี้มันมีเคสล่าเป็นผู้ชายกับผู้หญิงสองคนนะครับที่เขาขับรถชนฮอระเบิดแล้วก็ไม่ไม่ได้ชนฮอระเบิดอย่างเดียวคือเหยียบตำรวจแล้วครับสี่คนรบกวนฝากเลยนะครับ
อ๋อได้ครับได้
ได้ครับแล้วเมื่อกี้พูดอะไรก็ไม่ฟังนะครับบอกเขาด้วย
ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวต้องสอบถาม
ได้ครับ
ของหอหน้าสอนอ
ผม
เฮ้ยเอามาให้ไปส่งตำรวจเฮ้ยเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งให้อันนี้
ผมไปส่งให้ครับผมไปส่งให้ก็ได้
ได้ได้ได้
ได้ไหมโปโลแคส
อ้าว
กลับไปทาง
ได้ถึงแล้วครับพี่เต่า
กดอุ้มอะไรวะ
พี่ต่อครับ
เล่นตามสุสานช่าง
มันก็อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย
เลี้ยวขวา
อุ้มเลยครับอุ้มเลยครับ
ตรงยาวไปทาง
เดี๋ยวหนูตามอยู่
ใช่นะ
แป๊บนึงนะฮัลโหล
ไอ้เหี้ยวอลมันบังอ่ะ
ฮัลโหลครับเขาเขาสลบอะครับเราต้องทำยังไงต่อนะครับ
มี
คนคนอุ้มครับคนอุ้มคนอุ้ม
ชุบเลยชุบแล้วก็มาทำคดี
เขาเขา
ผมเป็น อาร์ ห้า
ไม่เห็นแล้วครับพี่ ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
สะพานค่ายตรงยาว
ห้าศูนย์
บางค่ายตอนนี้อยู่ไล่
แล้วถือปืนนี่เผื่อไม่
ไล่ยังหุ่น
จับได้หรือยัง
เขาจอดเทนะเขาจอดเท
ที่ตำรวจเวลาชนเพื่อนเองขอโทษหน่อยดิเฮ้ย
ได้ค่ะได้ค่ะพี่
ขอโทษค่ะพี่
จับไม่ได้
ช่วยหน่อยเจ็ดฮอไหมครับช่วยหน่อยครับหน้า
ขออนุญาตนะครับ พี่ชายเป็นคนอุ้มหรือว่าเป็นคนโดนอุ้มนะครับ
ค่าทหารสะพานเหล็กสะพานเหล็ก
พี่ชายเป็นคนอุ้มหรือคนโดนอุ้มนะครับ
โดนอุ้มครับพี่ชาย
พี่ชายคนโดนอุ้มใช่ไหม
ตามมาหน่อยตามมาหน่อยเขาวิ่งอยู่หนึ่งหอวิ่งอยู่วิ่งอยู่ด้านบนเฉพาะผมแก่ผมมากนะ
เออเจอ
มาในไร่หุ่นครับในในไร่หุ่น
ไล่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 งุ
หรือเคสนึง
เขาแรกเลยครับ
ขอขออนุญาตนะครับ
ตรงนี้ใครอุ้ม
ศูนย์เขา
สีเทาครับสีเทา
เขาเขาเป็นคนโดนอุ้มมาผมพากลับโรงพยาบาลเลยนะ
บางแสนแดนขาว
เอาอุ้มพี่สีเทา
มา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 ที่ของงานสะท้อนในไร่หุ่นมามา
นี่เป็นคนอุ้มคนนี้เป็นคนอุ้มคนนี้เป็นคนอุ้มทำคดีเลย
คนไหนคนไหนคนอุ้มครับ
คนที่เราจับอยู่นะเป็นคนอุ้ม
เอาเหรอเขาเขาบอกเขาเป็นคนโดนอุ้ม
คนนี้เป็นคนโดนอุ้มครับผมเป็นคนซุกเราผมทำคดีให้มา
ไปทางเดิมเลยครับ
เราทำเป็นใช่ไหมถ้าทำเป็นทำเลย
เดี๋ยวดักแลนข่าวให้คน
เอาครับพี่ทำเลยครับ
ได้ครับ
ส่วนไปไหนแล้วนะครับพี่
ให้ผมพาคนนี้ไปโรงพยาบาลเลยไหมครับ
กลับมาทางเดิมเลย
ได้ครับพาเขาไปโรงพยาบาลเลยก็ได้ครับ
กลับมาบางแสนแล้วพี่มา
เซเบอร์มาเร็ว
เราสารวัตรเจเจขออนุญาตค้นตัวครับ
ขออนุญาตนะครับ
ในตัวไม่มีอะไรนะครับผม
เหินกลับไปทางบางแสนเหมือนเดิมนะ
โดนอุ้มอำพรางนะครับ
ใจเย็นสิครับ
หกสิบนาทีครับขออนุญาตส่งตัวครับ
ยาวเลยครับตอนนี้
มาร์คโรงพยาบาลให้หน่อยได้ไหมครับคุณเซเบอร์